จังหวะที่ช่างบอกจะเริ่มแล้วนะ แล้วเขาแบบหวีขึ้นมาใช่ปะแล้วเขาไม่กรรไกรเขาไม่ค่อยๆเล็มสั้นนะ เขาแบตเตอเลี่ยนเลย แบบ แมว แมวแรกนั่นแหละ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย เราเข้าใจแล้วความน้ำตารื้นคืออะไรอะแต่น้ำตารื้นของเราอะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เศร้า แต่มันเป็นความรู้สึกแบบ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะ ซอฟค่ะ และใช่ค่ะ ซอฟผมสั้นแล้ว หลายคนบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ softpomz ตอนนี้เริ่มเป็น hard pom แล้ว <laughs> ก็หลังจากที่แบบโพสต์รูปไปก่อนหน้านี้เนาะ เราก็ได้รับการตอบรับที่ล้นหลามมากๆ คือ inbox แตกเลยนะคะ แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ทันได้ตอบได้ทุกคน แต่ว่าอยากขอบคุณในหลายๆ message ที่ message มาหากันนะคะ มันดีต่อใจมากๆเลยอะวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยนะคะว่าทำไมเราถึงตัดผมสั้นขนาดนี้ หลายคนช็อกกับเรามากว่าแบบใส่วิกหรือเปล่าใช่ไหม ก็คือจะเปิดให้ดูจริงๆว่าแบบ มันจะต้องหันยังไง ฉันอยากจะดูกล้อง ฉันก็ต้องไม่หันใช่ไหม ฉันต้องแบบนี่คือแบบ สั้นที่สุดในตอนนี้ที่เคยตัดนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบหลายคนมีคำถาม เดี๋ยวเราจะมาตอบทีเดียวว่าทำไมเราถึงตัดเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้แต่คำถามยอดฮิตก็คือซอฟตัดทรงอะไรนะคะ เขินจังเลยถ้าจะบอกว่า เราไม่รู้ว่า <laughs> มันคือทรงอะไร วันนี้เราเซตมานิดหน่อยนะคะ ยังเซตไม่เก่งอ่ะ ใครมีวิธีเซตผมบ้างอ่ะ เราเปลี่ยนการใช้ชีวิตเยอะมาก แปะลิงก์แปะลายแทงได้นะคะ เขินอยู่เนี่ย เริ่มถ่ายก็เขินเนี่ย คุยไม่รู้เรื่องอันเนี้ย เขินเลย เริ่มจากอันแรก ทรงอะไรนะคะ นี่คือทรงที่ซอฟไปถ่าย Pinterest มา แล้วก็ ref เนี่ยแหละที่อยากได้นะคะ นี่เจนเจน ซึ่งภาษาญี่ปุ่นข้างล่างอาจจะเขียนชื่อทรงหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่านไม่ออกด้วย แต่เราแบบยื่นอย่างเงี้ยให้ช่างเลย แล้วช่างก็แบบโอเค แต่ช่างเขาก็ค่อนข้างถามเราอยู่เหมือนกันนะว่า มั่นใจใช่ไหม มันสั้นมากเลยนะ เขาบอกว่าเราจะต้องแบบไถถึงตรงนี้เลยนะ ที่สั้นอะแล้วตรงเนี้ยยาวเพื่อค่อยมาปิดมันนะโหรู้สึกแบบ เอาไงดีวะ กูก็กลัวมันยังไงอะถ่ายแล้วมันคือมันตืดตืดกังวลมาก จนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ยาว เดี๋ยวค่อยบอกว่าเหตุผลจริงๆ ขอไล่ reference ก่อน แล้วก็มีอีกทรงหนึ่งตอนแรกที่คิดไว้คืออย่างนี้ประมาณนี้ มันก็ยาวกว่าอันเมื่อกี้ปะใช่ มันคือทรงเหมือนทรงเมื่อกี้ที่ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็อีกทรงหนึ่งเลยคือทรงนี้ ซึ่งเราก็รู้สึกเอ้ยทรงนี้มันคล้ายๆแบบที่เราเคยเป็นเคยตัดอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ 100% แต่ใกล้เคียง ทีนี้เราก็แอบมองว่าถ้าเราตัดสั้นอะแล้วค่อยๆสั้นอะแล้วก็ต้องตัดบ่อยใช่ปะแต่ข้อดีของการตัดสั้นไปเลยอะการประหยัดค่าตัดผมด้วย คือการประหยัดค่าตัดผมแล้วเราก็มองว่า3 reference เมื่อกี้อันแรกแบบสั้นแบบบ๊อบๆก่อนแล้วค่อยแบบเดินเข้าร้านตัดผมเพื่อตัดอีกทรงหรือตัดอีกทรงอ่ะเราจะเสียค่าตัดผมมา3รอบก็เลยตัดสินใจแบบพี่คะเอาสั้นเลยสั้นเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มันแบบมันดีใจมากเลยอะทุกคนเรามีภาพประกอบด้วยว่าตอนตัดมาตอนระหว่างตัดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือเหตุผลหลักๆที่เราตัดผมจริงๆเราอยากตัดผมตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วอะอยากตัดสั้นอย่างนี้เลยนะคะตั้งแต่กลางปีที่แล้วแต่ว่าก็ กลัว เราก็ยังกลัวแล้วเราก็ลังเลว่าตัดแล้วมันจะรอดไหมอะตัดแล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยเตะถ่วงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เกือบครึ่งปีที่แบบเรายังไม่ move on จากความคิดที่ว่าอยากตัดผมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ความรู้สึกที่อยากตัดผมตรงนั้นน่ะอย่างแรกเลยคือ 1ผมที่ซอฟยาวอะเราทำสีเยอะใช่ไหมคะมันกัดฟอกมาจนแบบน้องคุ้มค่าสุดๆเลยอะบำรุงก็หนักมากด้วยเช่นกันและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราสระผมอะกว่าจะไดผมแห้งอะถ้าใครที่ผมยาวๆเราจะเข้าใจกันมากๆว่าบางทีไดเป็นชั่วโมงเลยนะผมมันยังแห้งไม่สนิทเลยคือไดเป็นชั่วโมงคือยังแห้งไม่สนิทผมเราพรุนมากอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเสียดายเวลานะสระผมครั้งนึงมันดูดเวลาชีวิตเราไปเยอะมากนั่นก็เลยเป็นอีกเหตุผลนึงใหญ่ๆคืออยากประหยัดเวลาไดผม เหตุผลที่2ก็คือความคาใจมาตลอด 7-8 เดือนนี่แหละก็เลยทำให้เราอะตัดสินใจว่าสักทีเหอะเอ้ยสักทีเหอะมันจะได้แบบจบๆนะคะกับเหตุผลที่3ที่ตัดผมสั้นเนี่ยมันมา support ข้อที่2ก็คือว่าเรารู้สึกว่าในหลายๆเรื่องในชีวิตเนี่ยเรามักจะเจอกับเรื่องที่ตัดสินใจยากๆในทุกๆวันหรือในทุกๆช่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นงานความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวเรื่องการเงินเรื่องเพื่อนเรื่องมัน มนุษย์เราคนนึงมันรายล้อมด้วยการตัดสินใจยากๆที่เยอะดังนั้นซอฟก็เลย คิดอย่างนี้จริงๆนะว่า ถ้าในหลายๆเรื่องที่มันยาก เราเริ่มเรื่องที่ง่ายที่สุดได้คือเริ่มจากตัวเองถ้าในวันนี้ซอฟจะไม่กล้าตัดสินใจเรื่องของตัวเอง แล้วเราจะไปมีความกล้าตัดสินใจเรื่องอื่นได้ยังไงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะและซอฟก็หันไปถามชาว่าเราตัดผมสั้นดีไหมชาบอกตัดเลย แบบไม่แบบซอฟว่าคนข้างๆเนี่ยมีผลมากๆจริงๆนะที่แบบเพิ่มความมั่นใจเราอะซึ่งสิ่งที่ชาบอกเราก็คือว่าเธอทำอะไรเธอก็จะดูดีในแบบที่เธอเป็นพอได้ยินอย่างนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเดินเข้าร้านทำผมเลยแบบเดินเข้าไปแบบเดินเข้าไปเลยอะก็รู้สึกว่าเอาไงเอากันก็ป่ะอ๋อมี research นิดนึงถามชาว่าชาเคยตัดร้านนี้ชาบอกโอเคก็เลยไปตัดเลยก็เนี่ยเดินเข้าไปที่ร้านทำผมแล้วก็ยื่นทรงตาม reference เนี่ยให้เขาดูช่างก็ตกใจตอนแรกอะเดินเข้าไปพร้อมกันช่างอะเข้าใจว่าซอฟอะพาแฟนมาตัดผมเราอ๋อไม่ หนู <laughs> ค่ะหนูเนี่ยแหละค่ะที่ตัดทรงนี้ช่างก็ตกใจนะแล้วก็ช่างก็น่ารักค่ะแต่เขาก็อยากจะ make sure ก่อนว่าแบบเรามั่นใจแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างสั้นมากเลยเนอะจากเดิมผมซอฟอยู่ตรงเนี้ยแบบมันอยู่ตรงราวอกแล้วอะแล้วแบบวืดขึ้นมา <laughs> มันหดกลับไปเยอะมากเลยนะเราก็บอกเรามั่นใจเฮ้ยทำไมประการมั่นใจแบบเสียงอย่างนี้แบบ มั่นใจค่ะ <laughs> ความมั่นใจที่ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ใช่ปะแล้วจนแบบว่าเดี๋ยวเราจะขึ้น footage ประกอบแล้วกันเนาะจังหวะที่ช่างบอกจะเริ่มแล้วนะแล้วเขาแบบหวีขึ้นมาใช่ปะแล้วเขาไม่กรรไกรเขาไม่ค่อยๆเล็มสั้นนะ เขาแบตเตอเลี่ยนเลยแบบ แมว <laughs> แมวแรกนั่นแหละเฮ้ย มันเริ่มแล้วอะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราเข้าใจแล้วความน้ำตารื้นคืออะไรอะแต่น้ำตารื้นของเราอะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เศร้า แต่มันเป็นความรู้สึกแบบ ในที่สุด
ตื่นเต้นจังเลยชอบค่ะของ ตื่นเต้น
เราแม่งโคตรกล้าเลยว่ะเรามีความกล้าในการตัดสินใจแล้วในที่สุดสิ่งที่เรากล้าตัดสินใจมันเกิดขึ้นได้จริงๆอะแล้วในช่วงวินาทีตอนนั้นมันมีแต่ความรู้สึกตื่นเต้นความรู้สึกภูมิใจความรู้สึกขอบคุณตัวเองอะที่เรากล้าตัดสินใจนะคะแล้วแบบมันก็ the show must go on มากๆอะมันถ่ายมันอย่างเงี้ยมันจะแบบพี่หยุดก็ไม่ได้นะมันจะครึ่งหัวก็ไม่ได้ใช่ปะมันก็ตัดไปตัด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 เสร็จจนเป็นทรงแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลก็อย่างที่เห็นแล้วก็ ตอนแรกก็ยังกังวลพูดตรงๆว่าเราอาจจะภูมิใจในตัวเองแต่เราก็ยังกังวลจริงๆว่าเสียงคนรอบข้างอ่ะเขาจะมองเรายังไงจนเราถ่ายรูปไปแล้วก็อุ๊ย feedback ทุกคน เราอยู่ในโลกยุคใหม่แล้วจริงๆสินะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเราจริงๆนะเพราะว่า ทุกๆคนที่เข้ามาพูดคุยกับซอฟคือทุกคน open mind มาก open heart มากแล้วเรารู้สึกดีใจมากๆที่ เราเห็นสังคมที่เรา support ในการตัดสินใจของใครสักคนหนึ่งอย่างให้เกียรติกันอะเลยอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่เปิดกว้างในการที่อนุญาตให้ซอฟเป็นตัวซอฟตรงนี้ได้แล้วเราได้อยู่ด้วยกันน่ะนะคะ ตอนตัดมาเสร็จมันมีเสียงในหัวที่บอกว่าลุงนี้น่าจะทำไปนานแล้วนะคะแล้วพอมันมีความรู้สึกที่ว่าไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้มันไปเองอยู่ดีตอนแรกก็กังวลไปหมดเลยนะว่าแบบต้องดัดไหมมันจะเป็นยังไงการแต่งตัวฉันจะยากไหมจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่พอตัดเสร็จจริงๆอะตลกมากตัดเสร็จวันแรกทำไงรู้ป่ะรีบกลับบ้านอาบน้ำ <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอยากรีบเป่าผมแล้วเราก็ Amazing มากว่าแบบเป่าผมมันแห้งเร็วมากอะแล้วมันมีความสุขมากจริงๆทุกคนมันเป็นความรู้สึกแบบโหโคตรมีความสุขเลยอะแบบว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นนะที่เรารู้สึกมันกินเวลาชีวิตเราแล้วเรารู้สึกมันไม่ comfort มาตลอดตั้งนานอะจนวันที่เรากล้าตัดสินใจเพื่อตัวเองอะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบสุดยอดมากๆมันชอบการสระผมขึ้นมาทันทีเลยมันสนุกอะมันแบบเป่าแล้วก็แบบเฮ้ยดีจังเลย โอ้ยใช่ขอบคุณที่ถามมากเพราะว่ามันมีความคิดหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราไม่ตัดตอนเนี้ย7 เดือนที่ผ่านมา8 เดือนที่ผ่านมาเรายังเสียดายขนาดนี้แล้วเราต้องรอเมื่อไหร่วะเราถึงจะกล้าเริ่มที่จะตัด ที่จะทำแล้วเราไม่อยากรู้สึกเสียดายแบบเนี้ยในวันที่เราใช้เวลากับชีวิตไปเยอะกว่านี้แล้วก็เลยแบบก็ลองดิ fail ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมมันก็แค่อย่างมากก็ใส่วิกอะเอาพูดจริงๆพี่ชาพูดด้วยคำนี้บอกซอฟถ้าเธอตัดสั้นแล้วอะแล้วเธอไม่ชอบอะมันก็มีวิกนะ <laughs> พี่ชาเป็นคนบอกเราก็เลยแบบก็ลองดูแล้วกันแต่ตอนยาวเราชอบนะเราก็ชอบตัวเองที่ผมยาวเพราะว่ามันใช้ความอดทนมากเลยนะก็ผมมันจะยาวอะแต่เราก็อยากจะรักตัวเองในเวอร์ชันอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันไม่อยากยึดติดว่าเราจะรักตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขแบบ1 2 3 4อะเราอยากจะแบบไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนแล้วเรายังรักตัวเองได้นั่นคือ ultimate goal มากแล้วช่วงนี้ที่เราลูบบ่อยๆอะอันหนึ่งมันก็เห่อะแล้วเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าแบบเราไม่กล้าหาญมากเลยว่ะวันนี้คำนี้บอกว่าดีมากเลยแบบขอบคุณตัวเองมันมีแต่ความรู้สึกเนี้ยแล้วความฮาก็คือว่าชาร์ปลองลูบไหมชาร์ปก็ลูบนั่นนิ่งมากแล้วเธอไม่ตื่นเต้นเหรอชาร์ปผมเราก็เป็นแบบนี้ <laughs> แบบเราก็ปกติอยู่แล้ว พี่ชาร์ปตะลึงมากชาร์ปแบบ เธอเท่มากเลย <laughs> พี่ชาร์ปตะโกนในห้างเลยนะเธอเท่มากเลยแล้วพี่ชาร์ปก็ชมไม่หยุดชมว่าเราเท่แล้วมันดันรู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าพอถูกชมว่าเท่เท่ากับไม่สวยอะแต่ในตอนนั้นความรู้สึกของชาร์ปอะตอนที่ชมว่าเท่อะในแววตาเขาอะเขามองว่าเราสวยอะงงปะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเท่หรือสวยอะมันคือการที่เธอดูดีจังเลย บางคนอาจจะเคยเจ็บจากคำว่าเท่ก็ได้นะบางคนอาจจะเคยเจ็บจากคำว่าน่ารักหรือบางคนอาจจะเคยเจ็บจากคำว่าสวยใช่ปะแต่การที่เราบอกว่าเธอดูดีอะ ไม่ว่าเธอจะบริบทไหนอะ เราชอบที่เธอเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วความพีคก็คือพอเราตัดผมใช่ไหมคะคำถามต่อมาที่คนจะถามกันเยอะก็คือว่าวิธีการใช้ชีวิตกับทรงผมมันเป็นยังไงใช่ไหมประเด็นคือก่อนหน้าตัดผมอะเราเพิ่งซื้อเครื่องม้วนผมเองนะ <laughs>
สักหนึ่งช่อไหมหย่อนลงไปหรอ
เรายังฝึกม้วนผมอยู่เลยใช้ไม่ถึงเดือนตัดสินใจตัดผมหลังจากนั้นก็เลยทำให้เครื่องม้วนเนี่ยไม่ได้ใช้นะคะแต่ก็ยังเก็บไว้นะไม่ได้ทิ้งเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวผมก็ยาวเดี๋ยวก็ได้ใช้เนาะมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะการมองตัวเองเซตนี่ยังฝึกเซตอยู่นะคะนี่มันยังแบบกระหยองกระหย่อยอะให้เวลาเราหน่อยนะแต่ยังต้องมาเรียนรู้อาณาจักรว่าเจลแว็กสเปรย์คืออะไรอะไรเงี้ยแนะนำได้นะคะ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวมีคนถามเยอะมากว่าพอผมสั้นแล้วการแต่งตัวยากไหมบอกกันเลยว่าเคยกังวลนะคะจนกระทั่งพอเราภูมิใจในการเป็นตัวเองเนาะเรื่องอื่นมันกลายเป็นเรื่องยิบย่อยไปเลยอะเราก็ยังแต่งตัวแบบเผลอๆแต่งเป็นผู้หญิงแล้วแซ่บกว่าเดิมด้วยนะเป็นสาวเซ็กซี่เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราแต่งชุดหลวมๆเราเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆมากนะมันก็จะดูเท่ขึ้นไปอีกสุดท้ายก็ happy กับตัวเองอยู่ดีแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก จริง สรุปแล้วชื่อทรงที่เราตัดมันมีชื่อทรงไหมคะมีใครรู้ไหมแต่เมื่อกี้เหมือนมีทีมงานเรากระซิบมาว่า two block ลองไป search ก่อนนะแล้วก็สุดท้ายอ่ะเรื่องนี้สำคัญมากค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อทรงผมอะไรใช่ไหมคะเวลาตัดผมมาจริงๆนะท้ายที่สุดเลยช่างทำผมบอกว่าทรงบางทีมันจะออกมาไม่เหมือนตาม reference ค่ะเพราะสภาพเส้นผมไม่เหมือนกันความหยิกความเบาความฟูความหนาเส้นใหญ่เส้นบางเส้นเล็กสุดท้ายแล้ววันนี้ทุกคนแคปรูปซอฟไปก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะออกมาได้เอาคำเดียวกันนะคะยังไม่รวมถึงน้ำหนักมือช่าง
พี่ซอฟ
ตัดที่ไหน
Hair Nail ที่เมกะบางนาค่ะ ไม่ได้ค่าสปอนด้วย เราไปแบบ
เท่าไหร่
750 อันนี้ภูมิใจที่สุดเลย เพราะว่าเราเคยมีความเชื่อ แบบไม่ดีกับตัวเองว่าเพราะเราหน้าผากกว้าง แล้วเราก็เหมือนเป็นแบบเป็นกำแพงให้ตัวเองมาตลอดว่าถ้าฉันจะผมสั้นอ่ะฉันจะดูดีได้ก็ต่อเมื่อต้องมีผมหน้าม้า หรือยุคแรกๆเลยผมยิ่งสั้นคือต้องมีหน้าม้าเพราะเราอะกังวลมาก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตอะที่เราตัดสั้นแบบฉันจะเปิดหน้าผาก เฮ้ยมันก็เลยแบบภูมิใจในตัวเองมากๆที่ฉันกล้าที่จะตัดผมสั้นฉันกล้าที่จะออกจาก เพดานเดิมๆที่เรากลัวการเป็นตัวเองอะ รู้สึกดีมากเลยนะทุกคน ไม่ว่าใครอาจจะมีโมเมนต์อย่างนี้เหมือนกัน แต่มันสุดยอดมากเลยอะตอนที่แบบได้ทำมาแล้วเราแบบเฮ้ยฉันโชว์หน้าผากได้นี่นาจริงๆเราก็เท่ได้นี่นา ใช่ไหม นี่ <laughs> แต่เราต้องไปฝึกเซตจริงๆแหละเพราะว่ามันยังแบบ
พี่ซอฟมีความรู้สึกแวบไหมคะว่าแบบเสียดายผมยาว
ไม่มีเลยไม่มีแว็บเลยมีแต่แบบความสุขอาบน้ำทุกวัน ปกติตอนผมยาวอ่ะมันจะมีความเหนื่อยตอนเวลาล้างแชมพู จะล้างไหลปุ๊บเอ้าเลอะตัวอีกโอ๊ย ไงครีมนวดเอ้า แล้วผมยาวมันจะแบบต้องแบบคอยสางให้มันไม่พันสางไปสางมาผมร่วงเยอะอีกโอ้เอาไปติดตามท่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากปัญหาของคนผมยาวนะคะแต่ตอนผมสั้นอ่ะ มันแบบ มันจั๊กจี้ จั๊กจี้เพราะว่าพอผมสั้นตรงนี้ใช่ปะแล้วน้ำแล้วมันเกาะน้ำมันจะแบบเต็งติ๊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 งเต็มหลังเลยความรู้สึกเหมือนฝนตกใส่หลังอะ แต่ว่ามันเป็นแบบผมมันเปียกก็เป็นความรู้สึก moment ที่ใหม่มากเพราะไม่เคยสัมผัสจริงๆกับสิ่งนี้แล้วมันมีแต่คำว่าความสุขมันมีแต่คำว่ารักตัวเองจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่พูดไปคือเขินไปอยู่พูดไปคือเขินตัวเองอยู่เหมือนกันแบบ
ตอนตัดแล้วแบบเห็นผมตัวเองหล่นลงไปบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
แวบมากเลยอะ แบบ ไปแล้วเหรอ แต่ว่าช่างเก่งเราว่าเผื่อใครอยากไปนะคะช่างชื่อพี่หนูนาค่ะแปะลายแทงเรียบร้อยเลยเราช่างเองตอนตัดเสร็จเขาก็ดูภูมิใจในผลงานด้วยนะดูดีมากเท่อะสวยรอด สวยรอดเขาพูดซ้ำอยู่บ่อยมากเราก็โอเคแต่ตอนแรกมีแว็บนึงเหมือนกันว่ากังวลแต่พอเดินออกจากร้านทำผมเราก็เรียนรู้ได้ว่า สุดท้ายแล้วความกังวลแหละเราคิดขึ้นเองซอฟไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะซอฟก็รู้สึกว่าทุกๆแบบดูดีในแบบของทุกคนได้อะมัน customize กันได้นะคะซอฟเรียนรู้จากตัวเองว่าบางครั้งที่เรายังมีความกลัวอยู่เพราะเรายังติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆที่เป็นหลักฐานให้เรามาตลอดชีวิตมันเลยทำให้เราไม่สามารถ move on ไปเจอหรือไปหาหลักฐานใหม่ๆให้ตัวเองได้นะคะวันนี้ซอฟทำได้แล้วซอฟแบบภูมิใจอะเธอแล้วน้องๆทั้งออฟฟิศก็ชมแล้วแบบเฮ้ยขอบคุณมากเลยตอนแรกฉันก็กลัวน้องๆทุกคนจะช็อกกับฉันเหมือนกันแบบอยากรู้ความรู้สึกน้องๆตอนเจอเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยโอ้แชร์ได้ป้าพี่ส่งไมค์ให้เลยอะ
คือจะบอกว่าฟุกอะเคยคิดว่าอยากเห็นพี่ซอฟทรงหนึ่งทำทรงหนึ่งอยู่แบบฮิเมะคัตอะ
อ๋อเอ้ยเคยอยากตัดเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็แบบมันรู้สึกว่าแบบเหนือความคาดหมายอะแล้วแบบมันเข้าอย่างที่ช่างบอกว่าแบบมันเข้ากับพี่ซอฟมากจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ซอฟยังคุยกับปอยอยู่เลยว่าจะตัดดีไหมแล้วปอนก็ไม่คิดว่ามาถึงแล้วคือจะตัดเลยแล้วพอเห็นอะโอ๊ยปอนเขินแบบเท่มากใช่เพราะวันชมพี่ซอฟตลอดแบบเท่มากชอบมาก
นี่ที่พูดอยู่ก็ดูเขินอยู่นะเนี่ย
ใช่
เขิน
เขินฉันชอบ
ค่ะก็อยู่ในเหตุการณ์เดียวกับปังปอนเหมือนกันค่ะว่า <laughs> ใช่ว่าพี่ซอฟบ่นว่าอยากตัดแล้วก็เอา ref ให้ดูแล้วก็บอกเฮ้ยสวยแต่ว่าพี่ซอฟก็มีความ concern ว่าเอ๊ะมันจะสั้นไปไหมก็เลยไว้ก่อนแต่พอหยุดวันนึงเนาะกลับมาหู หนูแบบตอนหนูเห็นหนูแบบเฮ้ย สวยอะแบบเท่ดูดีมากเลยค่ะใช่แบบรีบเอาไว้คุณแม่ดูคุณแม่ถามแล้วร้านไหนแม่อยากไปตัดบ้างแม่ชอบมากเท่มากใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเข้ากับพี่ซอฟมากๆเลยจริงๆค่ะแบบไม่ต้องรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมาะหรืออะไรเลยแบบทุกคน approve ค่ะตรงนี้ว่าแบบสวยเท่มากค่ะ
นี่คือเสียงบางส่วนจากทีมงานค่ะ เพราะว่าคนอื่นทำงานอยู่นะคะ แล้วเรารู้สึกขอบคุณ มากๆเลยค่ะ โอ้แล้วก็คำพูดของคนใกล้ชิดอะเราว่ามันมีผลต่อ self-esteem เราจริงๆนะเวลาเราได้อยู่ใกล้คนที่เขารักในการที่เราเป็นเราไม่ว่าเราเป็นแบบไหนอะเฮ้ยมันดีมากเลยอะถ้าใครเจอคนแบบนี้อยู่รักษาเขาไว้ดีๆนะคะในชีวิตเนี่ยเขินด้วยเนี่ยนั่งเขินนั่งอะไรเนี่ยบิดไปบิดมา
แล้วแบบเสียงของคนนอกพอมีบ้างไหม
เสียงของคนนอกใช่ไหม
คนที่ DM มาอย่างเงี้ย
มีค่ะอู้มี inbox บอกว่า inbox แตกมากจริงๆแต่มีของน้องคนหนึ่งที่เราอะรู้สึกประทับใจมากเอ้าหรือเราไม่ได้ cap ว่ะแต่คนแซวเยอะว่าพี่หนูตายได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ hard pom แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแซวที่เราอุ๊ยเขินเราก็เขินด้วยนะนี่มีน้องคนนึง DM มานะคะเขาแบบว่าไม่ได้ reply story หรืออะไรเลยนะเขา save รูปเพื่อส่งมาใน inbox อีกทีหนึ่งนะคะเขาบอกพี่ซอฟคะหนูชอบ look ใหม่พี่ซอฟมากมีอีโมจิอะเจ๊ พี่ซอฟทำให้หนูรู้สึกว่าผู้หญิงก็สามารถตัดผมแบบผู้ชายได้และบางครั้งเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองใช่มี feedback ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีคนแบบว่าอยากขอบคุณที่ทำให้เหมือนพอเขาได้เห็นเราตัดผมใช่ไหมคะภาพนั้นทำให้เขารู้สึกมีความกล้าที่จะตัดสินใจด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยโอ้เธอแบบไลฟ์แตกมากเลยตกใจจริงเธอช่วงหลังๆเราไม่ค่อยได้โพสใช่ไหมคะมาทีก็ตกใจเขินอยู่แต่ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รักกันค่ะ ก็จะมีไปงานหนังสือซึ่งความพีคคือเราตัดผมเสร็จเรายังไม่ได้มีคลิปที่ตัวเองผมสั้นบางคนอาจจะไม่ได้ตามเราใน IG ใช่ไหมคะบางคนอาจจะตามเราแค่แบบใน YouTube อย่างเงี้ยเขาเหมือนเพิ่งดูคลิปเราไปอะแต่เราผมยาวอยู่ไงแต่เดินเจอกันในงานหนังสือแบบ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะหรือคนหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าทักแต่บางคนก็เขาก็ทักจริงๆแล้วเขาก็จำเราได้อ๋อมีช็อตเราไปบูธพี่ทอม Avocado Book นะคะหนังสือดีๆมีมากมายนะคะเราก็แบบคุยกับพี่ทอมแล้วก็จะมีน้องคนนึงเขารอน่าจะถ่ายรูปกับพี่ทอมอ่ะมองอย่างเงี้ยมองคือไม่น่าจะ notice ทันว่าเป็นเราเป็นซอฟใช่ไหมแต่เหมือนจังหวะบังเอิญว่าน้องตอนเราหันมาแล้วตาสบตาตอนนั้นเราใส่แมสแล้วเราเห็น react น้องที่ช็อกไปเลยอะ <laughs> น้องจะถ่ายรูปกับพี่ทอมแล้วก็ <laughs> สมมติตรงนี้คือพี่ทอมนะองศานี้คือพี่ทอมนะสมมติเราเป็นบุคคลที่3เห็นเหตุการณ์จะเห็นว่าตรงนี้คือพี่ทอมนี่คือซอฟน้องเขากำลังแบบพี่ทอมคะ <laughs> เราก็ตะลึงไปเลยแล้วเราก็เขินๆว่าเอ๊ะน้องตะลึงที่จำเราได้หรือกลัวเรา <laughs> ในแต่ละหรืออะไรอย่างไหมหรืออะไรอย่างไรสุดท้ายก็คือน้องจำได้แล้วก็อุ๊ยขอบคุณมากที่จำได้ค่ะเพราะว่านั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบผมสั้นแล้วออกไปแบบงานสาธารณะนะคะจริงๆตู่ก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะปีก่อนปะที่ตู่ตัดสั้นๆอ่ะเธอเท่มากนั่นแหละฉันเลยเอาบ้าง <laughs> จับอีกอ่ะ ฉันควรทำอะไรต่อเนี่ย เราว่ามีผลนะคำพูดจากคนรอบข้างมีผลต่อการตัดสินใจค่ะเราลองสังเกตสิว่าเราไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรอะในทุกๆคนเนาะเราก็มักจะแบบขออ้างอิงเสียงส่วนมากแล้วบางครั้งมันทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง แย่ที่สุดคือเผลอไม่รักตัวเองเพราะว่าเสียงส่วนมากไม่ได้บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพอคนรอบข้างถ้าจะบอกว่าตัดแล้วเหมาะหรือไม่เหมาะเราว่าเรายังเป็นคนเรามีแว็บสับสนได้เหมือนกันค่ะแต่หลังจากที่ลองตัดสินใจไปตัดเองจริงๆแล้วอะเราเลือกคนข้างๆที่อยู่ใกล้เราที่สุดตอนนั้นคือชาร์ปแหละเราเลยกล้าทำ ก็ต้องขอบคุณชาร์ปนะคะแต่ชาร์ปยังไม่ตัดผมเลยตอนนี้ชาร์ปผมเริ่ม <laughs> ชาร์ปผมเริ่มยาวแล้วนะ พูดลอยๆเลยพูดลอยๆผ่านคลิป
ถ้าวันที่พี่ซอฟตัดสินใจตัดแล้วเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองหรือคนอื่นที่ตัดสินใจเชื่อตัวเองแล้วผลลัพธ์ออกมาทำให้เขาไม่มั่นใจตัวเองเราจะมีวิธียังไงที่แบบช่วยฟื้นฟูจิตใจไหมคะ
เรื่องนี้มันจริงจังหลายๆเรื่องในชีวิตเราว่าพวกเราทุกคนน่าจะเคยเจอภาวะที่แบบ ที่เราไม่กล้าตัดสินใจเพราะเรากลัว manage ตัวเองหลังจากผลลัพธ์ของการตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เคยอยู่จุดนั้นแล้วบางทีเราก็ยังเป็นตรงนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะในมุมมองของเราเองนะคะซอฟไม่ได้บอกว่าถูกที่สุดด้วยนะซอฟจะมองหาข้อดีในเหตุการณ์ที่ซอฟได้ลองเพราะถ้าสมมติเนาะมันเปรียบเหมือนกับแบบเราตัดสินใจมาแล้วมันแล้วผลลัพธ์คือไม่ได้มีคนรอบข้างรักเราเลยไม่เห็นด้วยกับเราเลยเรายังเป็นตัวเราคนเดียวตรงนั้นนะเราจะไม่ อยู่ตรงนั้นเพื่อตัวเองจริงๆหรอไม่อยู่ตรงนั้นเพื่อตัวเองจริงๆหรอ ถ้ามีคนไม่เห็นด้วยทั้งหมด ถ้าเป็นซอฟก็คงจะเลือกว่าเราข้อดีในนั้นมันคืออะไรบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง at least ซอฟคงภูมิใจที่ฉันกล้าตัดสินใจเราถึงได้มาเจอเรื่องราวแบบที่เราต้อง manage ตัวเองในความไม่มั่นใจในตอนเนี้ย เพราะว่า มันเหมือนการออกจาก safe zone นะเราว่าและก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องออกจาก safe zone ด้วยถ้าเขามีความสุขดีในแบบของเขามันก็ that's okay นี่นาแต่เราแค่เรากล้าพอที่อยากจะลองอะไรเพื่อตัวเองมันก็แค่วันนี้ได้รู้ว่ามันไม่ work ดีมากๆเลยที่เราได้บทเรียนนั้นได้เร็วดีกว่าแบบไปเสียดายหลังจากนี้อีกหลายปีนั่นคือก้อนแรก ก้อนต่อมาก็คงดูว่างั้นเราทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เราภูมิใจมากขึ้นหรือรู้สึกอยู่ตรงนั้นเพื่อตัวเองได้มากขึ้นนั่นมันไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็สุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันหา way ไปต่อได้อะแต่ยังมีชีวิตอะมันยังหา way ไปต่อได้หรืออย่างน้อยๆเลยใส่วิกไหมแบบที่พี่ชาร์ปบอก ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนี่นา อย่างน้อยได้ลองอะ และไม่แน่นะข้อดีของการใส่วิกก็คือได้ลองอีกหลายทรงด้วยก่อนผมจะยาวได้ลองอีกหลายสีด้วยก่อนผมจะยาวใช่ไหมคะประหยัดค่าแชมพูไปตั้งเยอะเลยนะ นี่เรื่องจริงวันแรกจำได้เลยตอนกลับไปแล้วแบบครั้งแรกอะยังเผลอบีบแชมพูในความยาวนี้ แล้วแบบมันล้นจัง <laughs> มันเยอะมากเลยอ๋อมันเยอะไปโอเคมันประหยัดไปเยอะ side story สุดท้ายแล้วค่ะชีวิตได้ลองนั่นแหละคือเรื่องที่ดีที่สุดมันน่าเสียดายมากกว่าที่ถ้าทั้งชีวิตเราไม่เคยได้ลองอะไรเลย เนาะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเหรอถ้าไม่นับเรื่องตัดผมแล้วมันมีอีกหลายๆเรื่องในชีวิตเนาะถ้าเป็นเรา เราคงมองว่าสุดท้ายแล้วกลับมาโฟกัสที่ action นะคะสมมติกลับมาโฟกัสที่ action เนาะ ว่า action เนี้ย ทำแล้วดีต่อตัวเราไหมดีต่อคนรอบข้างไหมกับอันสุดท้ายที่สุดเลยถ้าเกิด2อันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้อะ ก็คือว่าดีต่อโลกใบนี้ไหมโลกใบนี้อาจจะหมายถึงสังคมของเราอะไรเงี้ยค่ะถ้าสุดท้ายแล้วสิ่งนั้นที่เราตัดสินใจแล้วคนรอบข้างไม่เห็นด้วยอะถ้าตราบใดที่เรารู้สึกว่ามันดีต่อตัวเองนะ ไม่ได้ทำร้ายคนรอบข้างนะไม่ได้ทำร้ายโลกใบนี้ด้วยนะ เราก็ทำเลยเพราะถึงจุดหนึ่ง เราจะเสียดายมากๆนะที่เรามีชีวิตอยู่ โดยที่แบบ อยากรู้จักทุกคนยกเว้นตัวเองอะ แบบเรารู้จักตัวเองมากแค่ไหนอะเราเชื่อว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองบางคนก็ยังไม่ได้รู้จักตัวเอง ขนาดนั้น ด้วย เพราะฉะนั้น เข้าใจในความกังวลแต่นั่นเป็นเรื่องดี นะคะ พี่ครับ จอเตรียมมา
สวัสดีครับ
มาเร็วนั่งเร็วมีแบบน้องๆถามแล้วเราเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านหลายคนน่าจะอยากทราบ
ว่า
เราชมเธอไปเยอะมากเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะ
ทำไมเสียงเธอแปลกๆอ่ะ
เป็นหวัด
<laughs> เขาเป็นหวัดเหรอ
ใช่ ทำไมยิ้ม
<laughs>
<laughs> ถามอะไรถามแปลกๆเหรอ
ฮะไม่แปลกไม่แปลก
เออเราก็คิดว่าเออเท่ดีถ้าได้ลองและถ้าซอฟชอบก็ลองเลย
อืม เอาไม่แบบว่าบางครั้งนะเวลาเรากล้าทำไม่กล้าทำอะไรบางอย่างว่าคนข้างๆอนุญาตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคู่จริงๆก็มีนะเช่นแบบว่าเพื่อนเราไม่กล้าตัดผมสั้นเพราะว่าแฟนไม่ชอบผู้หญิงผมสั้นเธอไม่มีความรู้สึกพาร์ทนั้นบ้างไหม
ใช่ อืมไม่นะ
อ๋อเหรอไม่แบบไหน
เราชอบซอฟ
นี่ไหมนี่
ไม่ได้ชอบผู้หญิงผมยาวหรือผมสั้นอะ
น้องข้างหลัง
เขาเป็นอะไรทำไมเขาปิดตัว
เขาปิดกันอย่างเงี้ย
เขานั่
มันใช่หู
งเยอะด้วยอ่ะซอฟ
แต่กล้องเขาใส่หูฟังอยู่มีเสียงเธอเต็ม
อ๋อ ไม่ชอบซอฟอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ
แต่
เออเออเออก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเขาเนี่ย
ไม่ว่าผมสั้นเลย ต่อไม่ได้เกี่ยวกับผมสั้นหรือผมยาว
เออเออ ใช่ใช่แบบเราก็มองดูว่าถ้าซอฟตัดมาแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำร้ายใครใช่ไหม
คิดเหมือนกันเห็นป่ะคุยกันแล้วไม่ได้โอเคนั่นคือตอนก่อนตัด
ใช่ใช่
เราก็เลยเชียร์ว่าให้ตัดเลย
อืมอืม
ภาพในหัวตอนแรกคิดว่าซอฟออกมาน่าจะเป็นยังไง
เราก็คิดว่าซอฟน่าจะกลับมาคล้ายๆกับช่วงแรกๆที่ซอฟทำ YouTube แบบจะมียุคผมสั้น
โอเคแบบ ผู้ผมสั้น
ก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบไปลึกเท่านี้
เอานี่คือ
เอออันนี้แบบสั้นสั้นกว่าที่คิดแบบ
ลึกกว่าที่คิด
อ่ะเดินออกมาจากร้าน
เจอกัน
เท่
<laughs>
เท่กว่าเราอีก
เท่จังเลย
ใช่ใช่เป็นคนหน้าคม
อืม
มากเลยคือคมกว่าเราอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ชอบนะชอบชอบ
อ๋อ ขอบคุณนะอืม
อ๋อแต่มีเรื่องหนึ่งที่พูดกับซอฟบ่อยเพราะซอฟอาจจะกังวลเองว่าแบบตัดดีไหมใช่จะเรียกว่าแบบมางุ้งงิ้งให้เราฟังบ่อยๆแล้วกันจะตัดดีไหมมันสั้นสั้นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
แต่ ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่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 ไอเนี้ย
ใช่เราก็จะพูดเสมอว่าตัดเถอะถ้าซอฟชอบนะ
แต่ประเด็นเราไม่มั่นใจว่าซอฟชอบจริงไหมตอนนั้น
ใช่ใช่แล้วเราก็บอกอีกอย่างหนึ่งคือถ้ากังวลเรื่องงานมีผลกับงานไหมก็ไปหาซื้อวิกดีๆมาใส่สิ แก้ปัญหาแล้วไง
เห็นปะ ที่เราพูดเราเล่าหมดเร็วๆ
เอาเล่าหมดเลยเหรอ
ก็เป็นการพิสูจนะว่าเราก็เขาพูดจริงๆนะเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะ
เอาเหรอ จริงๆเราอาจจะแอบฟังอยู่ตรงนี้ตลอดก็ได้นะล้อเล่นนะล้อเล่นไม่มีอย่างนั้น
<laughs> โอเคโอเค
ครับ
เอาพอได้เห็นเราแบบทำงานลุกแบบมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปมากไหมแบบว่า
อืม อืม
แต่มันมีช็อตที่แบบตอนนั้นยืนคุยงานกันแล้วมือปริศนาหาเราไม่เจอนะ <laughs> พอเรายืนหันหลัง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อก็มีบ้างมีความรู้สึกนี้เหมือนกัน
<laughs> หาเราไม่เจอ
ว่าแบบหาซอฟไม่เจอตอนไปงานหนังสือแบบเมื่องานหนังสือที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบโทรตามกันว่าเอ้ยเธออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ อืม อืมอืม
คือไปกันคนละทิศคนละทางไง
ใช่ใช่
ใช่ก็มองอยู่นานเลยแบบซอฟอยู่ไหนอ่ะวันนี้ก็จำได้ว่าซอฟบอกว่าใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไหนอ่ะสีดำปกติแล้วภาพเราอ่ะคือแบบยังติดซอฟผมยาวอยู่อ่ะ
อือ อืม
จนซอฟต้องโบกมืออ่ะแบบก็
อ่าใช่ใช่
ประมาณนึงแล้ว
ใช่
ก็โบกมือก็ถึงจะเห็นอ๋อตัดผมแล้ว <laughs> ใช่ มันเป็นอย่างนี้
<laughs> ทำยังไงดีเวลาที่ในฐานะคนข้างๆอ่ะเวลาที่คนข้างๆเราเขากังวลตัดสินใจไม่ได้หรือมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยากเธอแชร์มุมมองนั้นได้ไหมเพราะว่าเราเป็นคนปรึกษาเธอ
ก็อาจจะต้องเริ่มถามว่ากังวลอะไร
อืม
กังวลอะไรมากที่สุดแล้วก็ให้เขา แชร์ออกมาแล้วความกังวลนั้นมันสร้าง Impact อะไรต่อไปอีกบ้าง
อย่างเช่นเราบอกว่าเราห่วงเรื่องงานที่แบบเรายังต้องออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีทำตามใจตัวเองมากไปเดี๋ยวแบบว่าเพื่อนๆจะช็อกไหม
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่
แต่ก็สุดท้ายก็ตัดมาแล้วก็ดูดีนี่เราว่าก็ดูดีในอีกแบบหนึ่ง
หรอเนี่ย
ทุกคน มีสิทธิ์ที่จะดูดีในแบบของตัวเองโดยไม่รบกวนชาวบ้าน
ไม่ ใช่โอเค เป็นการตอบเวอร์ชันชาร์ปมากๆ <laughs> มันช่างชาร์ปซะเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์แล้วก็มีหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำนะครับก็อย่าไปรบกวนชาวบ้านเขานะครับ
แล้วเรามีถามชาร์ปด้วยว่าชาร์ปเราเหมือนชาวบางระจันไหม
ไม่เหมือน
<laughs> ตอนไม่เซ็ตผมมันจะมีความแบบ
พอซอฟพูดอะมันก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็คงใช่มั้งมันก็เหมือนแหละแต่ว่าแบบ
<laughs>
แต่เหนือสิ่งใดเราคิดว่าทั้งความสัมพันธ์แม้ว่าจะรสนิยมต่างกันแต่ถ้าเรามาอยู่ในพื้นที่แบบตรงกลางอะแล้วเราแชร์กันได้อะแชร์ว่าเออเราชอบตรงนี้จริงๆนะแต่ไม่ได้ฝืนให้เขาชอบตามนะแต่เราแชร์กันได้อะและอีกฝั่งหนึ่งก็ยินดีที่จะเปิดใจรับอะเราว่าอย่างนี้มันก็ไปกันได้นะเราว่ามันสนุกดี
สนุกนะ จริง ถ้าเราเปิดใจกันมากพอเราอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยเราจะมีอะไรใหม่ๆในชีวิตเราอีกมุมนึงเนาะ
อืม ก็จะเป็นการฝากแล้วกันฝากว่าแบบลองมองข้อดีในสิ่งที่เราไม่ชอบดู
ใช่ก็นั่นแหละค่ะคือการตัดผมแค่ตัดผมครั้งหนึ่งเรื่องราวมันเยอะมากเลยเนาะ
อืม
วันนี้ก็ถือโอกาสแบบว่าถือว่าได้คุยกับทุกๆคนแล้วกันนะคะแล้วก็ขอเอาใจช่วยให้กับทุกคนที่กำลังเจอเรื่องที่เรารู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้สักทีหรือมันยากมากในการตัดสินใจนะคะซอฟคนนึงก็เพิ่งผ่านจุดนั้นมาได้ไม่นานแม้ว่าเราเคยผ่านการตัดสินใจมาเยอะแล้วเนาะแต่ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจที่เรารู้สึกเรารักตัวเองมากขึ้น
อืม
ไม่แน่ว่าหลังจากวันนี้ถ้าเกิดใครได้เริ่มตัดสินใจอะไรลงไปจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างก็อยากให้คอมเมนต์ใต้คลิปอยากอ่านเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่เป็นสังคมดีๆในการอยู่ร่วมกัน
ครับ
มันดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ฝากกดติดตามช่องซอฟปอมด้วยนะคะแล้วก็มาเจอซอฟกันใหม่ในเวอร์ชันที่เป็น hard pom
<laughs> ไม่ใช่
hard pom outside แต่ still softpomz inside นี่
อ๋อเหรอ
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ